เออช่วยลงมาหน่อย
คนไหนที่รู้ตัวว่าตัวเองเตี้ยก็ให้เพื่อนอันสูง
ไอ้คนเยอะจังวะ
เออแล้วก็แล้วก็ไคจูแล้วก็พวกไคจูให้ไปอยู่ฝั่งนู้นข้าอยากแยกแยะหน่อยบ้าง
คนเยอะเกินแล้วเยอะเกินแล้วมึงเคออส
จงฟัง
น่าเห็นใจแค่พวกกูก็ปวดหัวแล้วอย่าแล้วไม่มีใครมาอีกก็ไม่รู้
เป็นหมูเลย
เฮ้ยนายเป็นไรเนี่ย
เฮ้ยตา อันนี้โรคประจำตัวหรือเปล่า
แคทเธอรีนยิงมาสิ
ได้ค่ะ
มีอะไรอ่ะ
เออก็ผมเจอเรือด้วยเหรอครับ
เรือเหรอเรืออะไรอ่ะ
เรือสำราญนะครับ
เฮ้ยเรือสำราญเหรอพาฉันไปดูหน่อยได้ไหมเฮ้ย ห้าแถว what the fuck แปดสิบกว่าคนมาจากไหนวะ
แมปมันไม่โหลดให้ผมอ่ะขอเวลาสักครู่หนึ่ง
จะตามไปกับติดกูจะตามไปติดกับมึงเลยเว้ย
เรื่องท่าน
อุ้ย นี่มัน เรือสำราญนี่หว่าเรืออะไรกันมาอยู่บนเกาะแบบนี้ได้ โอ้โหแล้วกูแหลกมาก สัญญาณว่ามึงปิดซะเออช่วยลงมาหน่อย
คนไหนที่รู้ตัวว่าตัวเองเตี้ยก็ให้เพื่อนอันสูง
ไอ้คนเยอะจังวะ
วันนี้จะมีเพื่อนเลยเนี่ยเต็มหมดเลย
โอเคเดี๋ยวข้าไปส่งเองไปรอก่อนเลยมัทท่า
เพื่อนนี่หมายความว่าไง
มนุษย์เต็มหมดเลยอะ
พวกนี้มนุษย์หมดเลยเหรอ
หน้า
มนุษย์หมดเลยใช่แล้ว
สวัสดีครับพี่บัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มนุษย์ใช่
คิดว่าตัวเองเป็นราชา
นี่มนุษย์เหรอได้มีเพื่อนแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่เจ้ามีเพื่อนแล้ว
เฮ้ยมึงขนมนุษย์มาทั้งลำเลยเหรอ กูมีเพื่อนแล้วโอ้มนุษย์มนุษย์นี่มนุษย์ใช่ไหม
นี่ถ้าพวกเจ้าล่าช้าแล้วไปไม่ทันระวังหลงนะ
เขาไม่พาเดินหน่อยข้าเดินไม่ทัน
ไอหมาแดงแกเล่ามาสิมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่
ไม่รู้วันนี้เป็นวันพิเศษมั้ง
เร็วๆนะรู้ข้ารู้ว่าพวกขาสั้นก็ให้เพื่อนที่ขายาวๆนะช่วยหน่อย
collab
ไม่ต้องดูก็ได้นี่
collab
ไม่ได้ดู
ก็ข้าข้าข้ากัจเจกัจเจ
ข้าแนะนำว่า
ไอ้ collab กับจักรวาลไหนเนี่ย
ห่างก็จีนะ
collab กับจักรวาลไหนแน่เลยว่ะแม่งเป็นมนุษย์ด้วยเฮ้ยมึงกลับมึงบอกมาด้วยกูกลับไปด้วยโอ้ไม่เป็นเพื่อนแล้วเป็นมนุษย์ กูไม่โดดเดี่ยวแล้ว
นิ่ง
มนุษย์เป็นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์มีแค่กูบนเกาะแล้วตอนนี้กูมีเหล่าสหายแล้วแล้วมันจะไม่โดนไคจูพวกนี้แดกใช่ไหมเนี่ย พวกแก ปรับตัวได้เร็วเท่าฉันหรือเปล่าถ้าแกปรับตัวไม่เร็วเท่าฉันแกอยู่ไม่รอดแน่
สิ่งมีชีวิตชั้นสูง
เอากูยกไข่เฮ้ย
เขาขี้เกียจดมๆเราด้วยพวกมึงได้ยินไหม
อยากได้ล็อกแมนอ่ะ
กูกลัว
ทำเราเหมือนของเล่นแมวเลยนะ
อย่าตื่นตกใจอย่าตื่นตกใจ
ข้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่รักมนุษย์อีกอย่างหนึ่งข้ามีสามีเป็นมนุษย์
กำลังหลอกหลอกขายฝันไอ้พวกหน้าใหม่อยู่
ถอยออกไปสิถอยไปไปถอยไปถอยไปอีกนิดนึงได้ไหมนะถอยกันไปอีกนิดนึง
เฮ้ย
ข้าบอกว่าให้เจ้าถอยไปอีกนิดนึงนะ ถอยไป
ไปไปไปกูไปอยู่กับแก๊งกูก่อน กูเป็นมนุษย์คนเดียวที่อยู่ตรงนี้
เราต้องไปยืนฝั่งมนุษย์ไหมน่ะ
หัวอะไรอ่ะ ไม่ไม่อยู่นะ
เอาฉันก็อยู่แก๊งงั้นดิโอ้โหไอ้เหี้ยจะตีกันแล้วมึง
โอเค
ที่
เอาล่ะไคจูทุกตัว
อะไรเนี่ย
ตอนนี้น่ะมีมนุษย์มาเพียบเลยไคจูตัวไหน
เฮ้ย
มนุษย์หรือชอบกินมนุษย์ก็อย่าพึ่งที่จะไปกินพวกนั้นนะ
กินอะไรพี่สำแดงเขาไปอีกเนี่ย
เป็นเผ่าพันธุ์ที่หลงเข้ามา
ป้อนยาเจ้านั่นแหละ
ไอ้เหี้ยอย่าให้เอาปากนะเว้ย สงสัยจะป้อนจะป้อนพลังเธอมาให้เข้าปากฉันไปด้วยใช่ไหม
ตายก่อนถ้ากินได้
ฮะ
ว่าเงินนั่นก็ดี
เอางี้
ก็ฆ่าให้ตายเลยเอามา
ไม่เดี๋ยวสิใจเย็นๆน่ะ
ทางไหนก็จะโดนกิน
แก๊งมนุษย์
พวกเจ้าก็อยู่กับพวกข้านี่ไง
ฮะ มองก้า
ทำไมตัวเหลือแค่นี้
เธอป้อนยาฉันนะแล้วเธอป้อนแรงมาหน่อยพลังเธอเลยเข้ามาร่างกายฉันนะเธอก็ตัวจิ๋วเลย
เจ้าชอบมาอยู่ ย
นี่โอเว่นดูสิ มนุษย์น่ะ
ฉันเห็นแล้ว
เออแล้วก็แล้วก็ไคจูแล้วก็พวกไคจูให้ไปอยู่ฝั่งนู้นข้าอยากแยกแยะหน่อย
ก็เยอะเกินแล้วเยอะเกินแล้วมึงเคออส
จงฟัง
น่าเห็นใจแค่พวกกูก็ปวดหัวแล้วอย่าแล้วไม่มีใครมาอีกก็ไม่รู้เอาแล้วเอาแล้วมันจะไปอยู่กันได้ยังไงวะ
ก็โยนไปแล้ว
มนุษย์เยอะเกินไปเว้ย
โอเค
มันอันตรายนะเว้ย
รับไม่ได้เอง
รวมกลุ่มกันสิที่อยู่ห่างๆไม่ต้องเป็น introvert น่ะเข้ามา
อยู่ห่างๆไม่ถูก
คือโดยปกติพวกเราพวกเราไม่ไม่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้แล้วมันไม่ควรจะมีอะไรแบบนี้
ใช้วิธีนี่แหละ
ร่วมร่วมตัวร่วมตัวร่วมตัวก็จะจัดการเขาแล้ว
ใครเป็นเด็กดีมาอยู่ตรงหน้าข้าหน่อยเด็กดีเด็กดี
หนูค่ะ
เป็นเด็กดีมาอยู่ตรงนี้หน่อย
หนูครับ
เด็กดีเด็กดีเด็กดีค่ะเด็กดีมากๆเลยนะ
แม่หน้าหม้อทุกคนเลย
มนุษย์กินได้ไหม
ว่าไงไงมนุษย์มนุษย์ทั้งนั้นเลยเห็นป่ะ
น่าจะมาพูดในฐานะที่เป็นราชาแล้วก็เป็นห่วงแล้วนะถ้าแยกกันอยู่ข้าไม่รับประกันความปลอดภัยจากเหล่าไคจูที่ไม่ยอมฟังตามคำสั่งข้าซึ่งข้าห้ามไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์น่ะถ้าเป็นมอทท่ากับแบทท่านะพอจะคุยกับพวกเจ้ารู้เรื่องอยู่เพราะว่าพวกนางคือวัฒนธรรมแต่ไคจูตัวอื่นน่ะข้าขอบอกนั้นไม่เหมือนกับมอทท่ากับแบทท่า
กูจะโดนถอดถอนสิ่งมีชีวิตคุ้มครองไหมนะแม่งมนุษย์มาแล้วเดี๋ยวแม่งถอดถอนกูว่าแดกแดกกูกันได้แล้ว
มนุษย์มนุษย์รวมตัวมนุษย์รวมตัวมนุษย์รวมตัวมานี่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 
กูเข้าไป เออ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 คิดว่าเพลินหน่อยมีอะไรเหรอ
เออชนเจ้ามือเจ้าเจ้ามือใช่ไหมเมื่อกี้
เออใช่ฉันมือฉันกำลังมอง สาวๆงั้นอยู่หลายคนเลย
เจ้าก็อย่าลืมนะว่าเจ้าเป็นหมันไปแล้วเพราะฉะนั้นก็
เออว่ะเอารักษาหายหมันจะหายไหมจะกลับมาไหม
อาจจะกลับมาเจ้าจะกลับมามีลูกได้อีกแล้ว
ลูกผู้ชาย
เออไอ้กรณีกูยอมกินกูกินเลย
อ่าส่วนพวก
อันนี้กูไม่ดื้อกูกินเลยกูไม่ดื้อด้วย เฮ้ยมาทำอะไรวะ มาทำอะไรวะไปโปเกบอลไปนู่นไปโปเกบอลไปนู่น
ใครเป็นเด็กดี มาอยู่กับ
เกี่ยวทำอะไร หายไปอยู่ดีก็โผล่มา
ขอตัวสเปิร์มของของเจ้าหน่อยเดี๋ยว
สเปิร์มอะไรฉันไม่ใช่ธนาคารสเปิร์มนะจะมาขออะไรอย่างเงี้ย
ไม่จะเอาไปเช็คให้อยากมีลูกไว้
โอ้ยจะมาทำมัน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 ไม่ใช่น้ำลายนะอยู่ดีจะหยอดออกมาให้แกเลยมันต้องอย่างนั้นนะเออช่างแม่งเถอะเด็กดูเยอะเราจะไม่พูดเรื่องนั้นอย่าลงลึกเลยโอ้ย
ไหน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 เอามาลอง
กูปนได้เลยอะแบบเขาไม่ได้ปนปนเลยแง่
เขาไม่รู้จักเขารู้จักอะไรมึงกันตอนนี้
โอ้โหอะไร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 ทีนี้ก็มีงานให้พวกแกได้ทำกันทุกวันเลยนะ
แบ่งกันระหว่างอยู่กับมอสท่ากับ
ชอบปกป้องมนุษย์นี่ไงนั่นแหละ
ก็ติ แล้วก็คองมานี่สิทั้งคู่เลย ยืนเป็นแถวหน้ากระดานโอเคแล้วก็พวกเจ้าก็ต่อแถวได้เลยนะว่าเจ้าจะอยู่ว่าเจ้าจะไปกับใครบ้าง
มีมอร์ฟีนไหม
ใช่ มอร์ฟีนเหรอ
กูมาต่อเลย
ก็มนุษย์เหมือนกันนี่
เออ
ไอ้นี่มันอยู่กับข้าเว้ย
โอ้ยโอ้ย
เอา
เอามาด้วยกันสิคุณมองก้า
เดี๋ยวนี้
ห่วงห่วงข้าเหรอคุณมองก้าเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้แล้วเหรอ ห่วงพลังห่วงพลังยังมีพลัง
อยู่คนนี้ครับเขาหลอก
ยังมีดาบอยู่อาวุธ
คุณมองก้าโอเว่นและใครที่อยู่กับข้าตามมาเลยข้าจะพาไปทัวร์เขตน้ำแข็งก่อน
ไอ้พวกนี้ต้องตื่นเต้นแน่นอนเว้ยแต่กูเบื่อแล้วอ่ะ
สวยงามสุดๆเลย สวัสดีเจ้ามนุษย์ก่อนเราจะไปทัวร์กันถ้าอยากจะให้มนุษย์คนนี้แนะนำตัวนี่คือมนุษย์ที่เราเคยคิดว่าเหลือคนเดียวบนโลก
อะ
อ๋อลูกข้าอยู่ไหนอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือโอเว่นมนุษย์ ที่อยู่กับพวกเรามานานแล้วก่อนจะเจอพวกเจ้าอีก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
ดีใจมากเลยเจอมนุษย์เผ่าพันธุ์เดียวกัน
อยู่มาคนเดียวเหรอ
ใช่อยู่กับคนเดียวกับพวกไคจูพวกนี้
แล้วโดนอะไรบ้างไหม
โคตรเก่งเลย
เออน่าจะทุกอย่างแล้วจริงๆนะ เหลืออย่างเหลืออย่างเดียวคือโดนกินนะที่ยังไม่โดนอ่ะ
ข้ามีสมองแต่คุณมองก้าไม่แน่คุณมองก้าชอบกินมนุษย์
ไม่ได้กินมาหลายปีแล้ว
สรุปแล้วเราเตรียมตัวตายได้นะ
จะกลับตอนไหนมึงบอกกูด้วย
ได้เลยเป็นมนุษย์ที่อยู่มานานแล้วคงจะรู้ประสบการณ์และพูดภาษาเดียวกัน
จอกเรือกลับบ้านตอนไหนบอกฉันด้วยนะเดี๋ยวฉันติดกลับไปด้วย ไม่ต้องกลัวลงไปเลย
อย่าลงซะละ ข้าจะจับกิน
อย่านะมึงนะมึงอย่านะ
ครบหรือยัง
นักท่องเที่ยวเขามาเนี่ยฮะ
โอเคเรามนุษย์ทุกตัวเอ๊ะต้องเรียกทุกคนหรือเปล่าข้าติดทุกตัว
ใช้คน
โอเคเรามนุษย์ทุกคนที่นี่คือ Frozen Area ไคจูธาตุน้ำแข็งอ่ะไคจูที่ปกครองเขต
มาอยู่วะเนี่ย
ก็อิติเจ้านี่มันนิสัยไม่ดีเออ
ใครมาแปะเนี่ยกูไม่ได้แปะตรงนี้นี่
อะไร
นั่นเจ้านี่โอเว่น
น่าสนใจดี
เจ้าทำแบบนี้
ช่างมันเถอะนะ
เออเออช่างมันเถอะ
พวกเจ้าทำเป็นไม่เห็นได้ไหมนะ
เฮ้ยมันไม่รู้เป็นกูกูไม่ได้ไหนเนี่ยใครในรูปวะเนี่ย
จะไม่อยากโดนกินนะ
ลามกชะมัดเลยอ่ะใครในรูปวะแม่ง
แต่มีไคจูให้ที่เรียกว่า Alpha Predator อยู่เป็นไคจูที่แข็งแกร่งอยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหาร จะชื่ออะไรข้าลืม
เออกูเดินเข้าไปปนอยู่กับพวกนี้วะ
ข้าไม่กินพวกเจ้าหรอกข้า
ชื่อชื่อเล็กน่ะ
พวกเจ้าเฉย
ๆเขาเป็นชาโดว์หรือเปล่า
อ๋อเด็กชื่อเด็กน่ะถ้ามีอะไรจะถามเกี่ยวกับกับ เอ ไอ ตัวนี้ก็ถามได้เลย
เฮ้ยมันบัลลังก์ชิโม
นี่เป็นอารยธรรมของมนุษย์ในสมัยโบราณที่สร้างให้กับไคจูที่ชื่อว่าชิโมเพราะว่ามนุษย์ในสมัยก่อนบูชาและเคารพไคจูเหมือนพระเจ้ายังไงล่ะและตรงนั้นก็คือบัลลังก์ของไคจูเขตน้ำแข็งหรือว่าบัลลังก์ของชิโมนั่นเองอย่าไปนั่งมั่วซั่วนะถ้าชิโมรู้แล้วก็โดนจับแช่แข็งแน่
แล้วนาง
เคยนั่ง
แล้วนางอยู่ไหนอะ
ไม่น่าจะมามั้ง
ฉันชื่อแจ็คฮาร์โมนี
โอ้ยเชี่ย
ฮาร์โมนี
เพิ่มมาอีกสี่สิบกว่าคนและชื่อแต่ละคนไม่ก็ยากเหมือนเดิมเป๊ะเลย
อ้าวแล้วก็อย่าจับอะไรมั่วซั่วนะถ้าไม่อยากจะกลายเป็นน้ำแข็งอ่ะ
เฮ้ย
ส่วนตรงนี้เอ่อถ้าชิโมไม่รู้ก็จะนั่งก็ได้นะ แต่ข้าไม่รับประกัน
อะไรอ่ะชิโมตอนอะไรไว้อ่ะโอ้โห
โอ้นี่เจ้าจะไปไหนอ่ะ
ฉันอยากมาดูหลังบ้านชิโมหน่อยฉันไม่เคยเห็นเลย
ถ้าพวกเจ้าสำรวจกันพอพอใจแล้วสามารถออกมาเดี๋ยวข้าจะเอ่อย่างเนื้อ
มองดูมันเพลินมันก็คือก้อนขี้ดีๆนี่เอง
โอ้ลืมกินเลยต้องกินทุกๆชั่วโมง
บอกว่ากลัวละลายข้าเลยใช้น้ำอินมา
ยังยังน่าจะยังทันอยู่ผ่านไปไม่ไม่ยังไม่ถึงอาทิตย์
เดี๋ยวข้าจะพาไปไปตัวเขตต่อไป
อาจจะยังไม่เป็นหมัน
อะไรหรอก
อาจจะยังไม่เป็นหมันถาวรกูต้องรีบรักษาก่อนเดี๋ยวกูจะคว้าโอกาสนี้ไว้ไม่ทันเว้ย
ตรงนี้มีทางไปเขตของเจ้าใช่ไหม
เจ้าแน่ใจนะใจมันต้องไปเขตข้านะ
แน่ใจสิ
ข้าขอไป
ไหนก็อยู่แล้ว
ปั๊บปั๊บปั๊บข้อข้าขอไปปรับอุณหภูมิก่อนได้ไหม
ต่อไปที่เราจะไปกันก็คือเขตไฟ เขตของกิโดล่า
เดี๋ยวเวลาลงนรกแล้วพวกมึง
แล้วมนุษย์จะต้องใส่มนุษย์จะต้องใส่แล้วกันความร้อนนะปกติโอเว่นก็ไปได้นะ
แล้วกูมีพลังไข่หมาไงล่ะ
โอเว่นแล้วถ้าเข้าไปในนั้นจะร้อนตายไม่ให้เป็นมนุษย์อ่ะ
ตายสิฉันยืมพลังของเพื่อนหมาแดงฉันมาฉันไม่รู้อ่ะถ้าไม่มี
เลขาข้าไปปรับอุณหภูมิ
เจ้านายข้าปรับอุณหภูมิอยู่ตอนนี้ข้าไปได้แล้วนะ
โอเค
ปรับอุณหภูมิไปด้วยเหรอกูรู้ว่ามีเครื่องปรับอากาศไอ้สัส
เจ้าจะคำรามเพื่อ
กูฟังจนหูกูชาไปหมดเลยกูชินชาไปแล้วเว้ย
ไม่ร้อน
เออ โอ้โห
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขตไฟ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่านะข้าบอกไว้ก่อนว่าถ้าลงไปข้างล่างพวกเจ้าละลายนี่
มึงตายที่นี่มึงไม่มึงไม่ได้เฝ้ายมบาลมึงได้ไปเฝ้าเทพคิงกิโลล่า
ต้องบินลงไป
วิธีลงของพระเจ้าคือกระโดดลงไปเลยนะข้าพูดเล่นนะ
พูดเล่นเล่นเดี๋ยวข้าเดี๋ยวข้าเอออุ้มลงไปให้
ไม่มีแล้วเดี๋ยวข้าพาลงไปเอง
ตัวไหนที่ตกความสูงแล้วไม่เป็นไรแล้วบินได้ อุ้มแขกลงไปซะ
โอ้รับน้องใหม่โอ้
ข้าว่าไม่ต้องต้องอุ้มเจ้าลงนะ
ไอ้ เฮ้ยเจ็บหนีไม่รับ damage
โอเว่นจะเป็นไรไหมโอเว่น
มกล้าผลักฉันลงมา
ถ้าพาทัวร์เสร็จแล้วข้าพาทัวร์แกนโลกด้วยได้ไหมนะ
อย่าพาไปทัวร์แกนโลก
ข้าขอประกาศว่าเหล่าไคจูอัลฟาทั้งหลายหรือเหล่าไคจูทั้งหลายที่พามนุษย์ออกไปสำรวจน่ะ ให้มาที่เขาวงกตที่ข้าได้สร้างไว้ตอนนี้ถึงเวลากิจกรรมของพวกมนุษย์แล้วน่ะ
ไปได้เวลาเชือดแล้ว
อ้าวอย่างนี้ อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
ส่วนที่ทางมันจะแปลกๆหน่อยแล้วกันนะ
สร้างระบบนิเวศ
เดี๋ยวก่อนสิ
ให้มาอยู่ข้างล่างอย่างนี้
แต่ตัวอื่นยังตามไม่ทันเลยนะ
ไคจูเก้าขาครั้งเดียวแม่งบ้านกูถึงปากซอยอะ
แต่ข้าเตือนไว้อย่างหนึ่งมันมีตัวเฝ้าอยู่นะ
อะไรวะ
ใช่
โอ้ยมังกร
ตรงนี้คือที่ฝึกของไคจูเขตไฟนะ
นี่ลินพอแล้วนะพาไปส่งสักทีมันต้องถึงเวลาด้วยนะ
นี่ไงข้าจะมาพาส่งอยู่ตรงนี้นี่ไง
เสียงอะไรเนี่ย
ข้าก็เป็นไคจูที่ฉลาดอยู่
คอลเลกชัน
เช็คด้วยนะ ว่าไม่มีแขกหลงเหลืออยู่ที่นี่นะ
ข้าย้ำอีกรอบในอีกห้านาทีให้พวกเจ้าพาเหล่ามนุษย์มารวมกันที่ อ่าเขาวงกต ตรงเมืองล้างเก่านะ
คนว่าครบหรือเปล่า
มาทันเว้ยกูมาก่อนแล้วก็ไม่รอแล้ว อ๊อด อ๋อเอาโอ๊ตมาต้อนรับแขกนะภาคนี้เหรอ ฉันมีฟองเดียวดูไอ้พวกนั้นใครอ่ะโอ๊ตรู้สึกได้ว่ามันมีพวกที่โอ๊ตไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้าเห็นตามาก่อนมันคือคนเหล่ามนุษย์ที่มาจากอีกเอ่อ ดี แอล ซี หนึ่งจากอีกจักรวาลหนึ่งอ่ะ อ้าวนั่นไม่กะวันนี้เจ้านายดูปกตินะแต่ตาม่วงอยู่ ได้ยาไงรู้ใช้ได้ยาไปอ่ะเอาดีมากเจ้านายกินให้ครบละกินให้หมดแล้วกินให้ตรงเวลา ครบชั่วโมงแล้วกินได้เลยเจ้านาย
เป็นมา
ทำไมวันนี้ดูกระตือรือร้นอยากจะหายจากการกินยาวะเออสาวเพียบเลยอย่างนี้เองเจ้านายอยากจะหายดีเพราะว่าจะได้รักษาพรหมจรรย์จะได้ไม่เป็นหมันสินะแรงจูงใจไงเขาเรียกว่าแรงจูงใจให้กูอยากจะหายดี
อย่าไปอยู่รวมกับมนุษย์ เดี๋ยวเขากลัวเอา
อ่าเจ้านาย
ขึ้นด้านบนก็ให้อุ้มกันขึ้นมานะ ส่วนมนุษย์ให้รวมกลุ่มกันไว้นะอย่ากระจายตัวนะไม่งั้นข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าเป็น
เจ้านายจะเยอะ
ค่อนข้าง
ไอ้พวกนี้มันต้องกินเอิร์ดแน่นอนไม่ไว้ใจไม่รู้จักอุดอุดกลัวมนุษย์มากกว่าไคจูอีกไอ้มนุษย์มันกินหมู
เป็นเด็กเป็นเด็กดีเป็นเด็กดีเรียงแถวหน้ากระดานให้ข้าหน่อย
นี่โตกันขนาดนี้มึงต้องโอ๋
มารวมตัวกัน
มึงต้องให้รุ่นแม่มาโอ๋เนี่ยให้แดกยาทาเป็นเองเลยทาเป็นเองมาคุม
ต้องพูดแล้วนะ
ในในนี้คือลงเชือดครับ
กูว่ามันชัดเจนแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ร้องไห้นะไอ้ยอย่าร้องไห้นะ
ใครไม่เกี่ยว
โอ้ยฟองกูพวกอ้วน
อย่าด่าอ้วนมันโดนกู
กูเข้าแล้วกูไม่ปรึกษาแล้วเรื่องของมึงแล้วทางนั้นกับเรื่องของมึงแล้วเฮ้ย เอ้ยฟังกูด้วยพวกมนุษย์ทั้งหลายถ้าเจอคำใบ้บอกกูด้วยโอเคไหมถ้าเจอคำใบ้ตะโกนเลยนะโอเคไหม
ไอ้เหี้ยแล้วรถมาไงเนี่ย
ก็พวกเจ้าทุกคนก็ไปกระจายตามอยู่ในเขาวงกตเลยนะเจอมนุษย์ก็ไล่ให้เต็มที่เลยนะอย่าลืมกินด้วยล่ะ
แฮมแฮมขอประกาศไปจากพันเอกชาใครที่ออกมาเป็นคนแรกครับจะได้ขับหุ่นนะครับ
ระวังพื้น เจอคำใบ้เจอคำใบ้เจอคำใบ้
ฟังกูไคจูไม่ชอบบุหรี่ไคจูไม่ชอบบุหรี่ใครมีบุหรี่ดูดูเลยดูเลย
เฮ้ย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 เจอคำใบ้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 
ไคจูมันชอบเนื้อมันเอาเนื้อมันแดก
กูอยากกลับบ้านปล่อยกูไปเถอะ
นี่อะไรเต็มหมดเลยเนี่ย
คืออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
โดนทุกสารพัดสิ่งที่จะโดนได้แล้ว
เอาไว้ด้านนอกแทนได้ไหมนะ
มนุษย์มนุษย์จับเอา
เอาเอาเนื้อป่ะนะเอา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 เนื้อไม้ฆ่าก็ได้จับไปแล้วไหม
กลัวอะไรวะไม่กูวิ่งใส่แล้ว
เจ้าอยากรู้เท่า
ผ่านแล้วเหรอ
อ้าว
เอ้าไม่เข้าผ่านละ
มาแล้ว
ไม่ได้ขอทั้งใคร
ผ่านแล้ว
สองคนสองคนที่มาพร้อมกันก็จะ
รอดไป รอดตาย
ขออะไรก็ได้ที่อยู่ในขอบเขตแล้วก็ข้าสามารถทำได้ขออาหารให้ทุกคนเนาะแหมเป็นเด็กดีจังเลยนะเป็นเด็กดีจังเลยนะเป็นคนชนะคนแรกแต่ยังอุตส่าห์คิดถึงคนอื่นด้วยนะมนุษย์ที่สมเป็นมนุษย์จริงๆเก่งมากเก่งมากโอเคข้าจะให้อาหารกับทุกคน พอดีคนที่เป็นที่หนึ่งที่เขาออกมาคนแรกเขาขออาหารให้พวกเจ้าทุกคนน่ะ
กูฟาร์มออร่าอยู่ฟาร์มออร่ารัวๆ aura farming นี่กูให้อาหารพวกมึงสักวันเออจะวิวัฒนาการตัวเองให้เป็นอย่างนั้นบ้างเฮ้ยเหี้ยโหกูลืมยาเลยพี่ผายอะแม่งกูจะหายไหมเนี่ยแม่งผ่านไปสามชั่วโมงเจ้านายไม่กิน
ก็อตซิลล่าไม่ปิดได้ด้วยไอ้
อย่าหวังเลยว่าจะกลับมีมาผสมพันธุ์ได้เจ้านายเป็นหมันไปได้เลยมึง
นี่มนุษย์ทุกมนุษย์ทุกคนมนุษย์มนุษย์เพียงคนเดียวใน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 ที่ของข้าต้องการตัวเมียน่ะต้องการตัวเมียผสมพันธุ์น่ะมนุษย์โอเว่นต้องการที่จะมีคู่
มนุษย์มนุษย์มันละเอียดอ่อนนะแกควรจะถามฉันก่อนเลยดิแกประกาศประกาศอย่างนี้เลยอะไอ้เหี้ยโคตรโคตรจะคิดกูว่ายังไงเนี่ย
เจ้าใช่ไหมที่โกหกว่าเป็นมนุษย์
ฮะชื่ออะไรนะฟิน
ใช่ฟิน
โอ้โหเป็นชื่อที่จำง่ายสุดคนแรกเลยฉันได้ยินมาไม่ต้องกลัวไปนี่แค่รอบคัดคน โอ้ปอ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 
ถ้าจะบอกว่ามันเป็นที่
ทำไมข้ารู้สึกว่าทุกคนหยุดนิ่ง
นิ่งไว้
ทุกคนนิ่งแล้ว
แก้วนี่มาก่อน
ไม่ได้
เต็มตัวแล้ว
ให้ตายสิเสียงระเบิดแล้ว
I'm not a human I'm a horse
เจ้าพูดนี้เจ้ายุยงนะ
มีมนุษย์ตัวไหนอยากจะไปดูความมันอยู่ของมนุษย์โอเว่นบ้างไหมน่ะเดี๋ยวโอเว่นพาทัวร์บ้านเลย
นะอย่าให้ข้าเขาจะพา
ฮะ
สามารถพาไปดูได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
ฉันจะเห็นบ้านนายอ่ะไปดูได้ไหม
โอ้จริงดิ
ได้ฉัน
ผมอยากไป
ฉันไม่ได้ทำอะไร
ไปดูหน่อย
ฉันไม่ได้ทำอะไรต้อนรับเอาไว้เลยนะจบแล้วสัตว์ของกู
มนุษย์ตัวไหนอยากไปบ้านโอเว่นตามเข้ามาเลย
เขาหิวเขาหิว
ไอ้เหี้ยกูต้องไปดูบ้านก่อนเออเดินดูได้เลยนะแต่อย่าหยิบอะไรไปละของบางอย่างฉันจำเป็นต้องใช้อ่ะนะ
เหมือนเจ้ากำลังโดนบุกรุกพื้นที่ส่วนตัว
ก็คืออาหารอาหารหมาหมดบ้านแล้วอ่ะก็จี
อันนี้จุดเกิดอูอูฉันเอง
หมดเลย
ว่าไงนะ
เออนี่เป็นอันนี้เป็นที่นอนหมูฉันนะสัตว์เลี้ยงฉันอูอู
นี่แสดงว่าเมื่อกี้ฉันนอนที่นอนหมูเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้เจ้าเป็นหมูแล้วล่ะ
ฉันนึกว่าตอนนี้เป็นที่นอน
เป็นหมูเลย
เฮ้ยนายเป็นไรเนี่ย
เฮ้ยตา อันนี้โรคประจำตัวหรือเปล่า
แคทเธอรีนยิงมาสิ
ได้ค่ะ
อากาศร้อนป่ะลงมาห้องเอามาห้องแช่เย็นฉันได้นะฉันมีห้องแช่เย็นอยู่
ไหนไหน
ใครอยากไปบ้าง
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเรากุญแจมาว่ะ
กันมีมาฝรั่งด้วย
แม่งเลย คนเก็บกุญแจไม่มาฉันเลยต้องทำอย่างนี้ อันนี้พวกนายเอาไปแบ่งเพื่อนนะของเหลือเอาไปเก็บเก็บไว้เก็บเก็บไว้เอาเอาไปเลยไปเลย
เห็นมีคนเคลมหมูของนายอยู่นะโอเว่น เห็นมีคนเคลมหมูของนายอยู่นะโอเว่น
โอเคเป็นคาแมวเลย
อะไรนะโอเว่นหมูอะไรนะ
เออเนื้อหาละเอียดอ่อนแค่นี้พอละอย่าจะลวนลงบ้านกูไอ้มนุษย์อยู่ไหน
นี่ไงหมู
อ่ะฮะ
ให้ยืมตัวโอเว่นแป๊บนึง
โอ้โหฉันก็เล่าอาหารไปแบ่งให้เหล่ามนุษย์อยู่น่ะมีอะไรเหรอ
อืม
yes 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 โอ้โห
ภารกิจอะ
ได้จ้างได้ค่าจ้างมาเท่าไหร่เนี่ยไอ้ยังโดนจุ๊บไปเรื่อยเลยจุ๊บส่งเดชเลยนะอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนยังไม่กินข้าว
อ๋อโอเคโอเคโอเค ไอ้เหี้ยก็แดกข้าวกับกูหิวกูก็หิวกูก็ยังไม่ได้กินกูก็หิวเนี่ย
ท่านเปลี่ยนร่าง
อะไรเนาะ
ใครใครท่าน
ยืนมองกูยืนมองให้งง
เขตน้ำแค่ตรงไปก็เจอแล้ว ตรงมาทางนี้เลย เขตน้ำอยู่ทางนี้
ผมลองสรุปแล้วนะผมว่าสรุปได้ว่า
ไอ้เหี้ยโอ้นี่มันเป็นการ collab แบบทรงพลังเดี๋ยวฉันจะไปแพ็คของละฉันพร้อมแล้วเฮ้ย
ไปไหน
เออก็เห็นนั่งเรือมานี่
ไคจูต้องต้องการพวกการการนาใครจะขายอาหารล่ะ
ถ้าเป็นมนุษย์ถึงเวลาฉันก็ต้องแยกดิจะไปแกล้งก็จีหน่อยดีกว่าก็จีฉันจะเห็น react ก็จีอ่ะ
มีอะไรเหรอโอเว่น
ไม่ใช่คนเมืองน้ำ
โอ้ก็จีฉันจะคุยอะไรบางอย่างอ่ะ
ได้เลยให้ข้าเปลี่ยนเพศกลับเป็นเพศชายก่อนไหม
เออไม่ต้องหรอกนะแต่แต่ระวังเสียงหลงนะไอไอพวกมนุษย์นี่นั่งเรือมากันใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว
พอดีฉันแพ็คของเก็บของเรียบร้อยแล้วอะ
แล้วเราหนึ่งนะเดี๋ยวข้าไปทำลายเรือกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้เหี้ยไปทำลายเรือ
ไคจูทุกตัวพวกเราไม่รู้เรื่องเลขดังนั้นต้องให้มนุษย์บอกพวกมนุษย์มันมาจากไหนหนึ่งแล้วก็อะไรเนี่ย
กินได้ไหม
เออเออว่ะจากจากสี่มันคือ
มึงมานั่งเถียงเรื่องเลขกันทำไมเนี่ย
จบแล้วไปแยกกินแยกเลย
เพิ่ง
ตายแล้ว
เพิ่งมา